มาดูภารกิจของนายกรัฐมนตรีนะครับหลังจากที่ตั้งแต่เข้ารับตำแหน่งนายกรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาก็เดินทางไปเยือนประเทศหลายๆประเทศนะครับโดยเฉพาะในกลุ่มอาเซียน
ค่ะ
วันนี้ครับท่านนายกรัฐมนตรีจะเดินทางไปเยือนมาเลเซียอย่างเป็นทางการผู้สื่อข่าวของเราครับคุณปวีณาฟักทองเนี่ยครับที่ผมมาก็เดินทางไปพร้อมกับภารกิจของท่านนายกรัฐมนตรีในวันนี้ด้วยนะครับโดยท่านนายกรัฐมนตรีมีกำหนดที่จะพบผู้นำมาเลเซียครับเพื่อร่วมติดตามความก้าวหน้าแผนความร่วมมือและกระชับความเป็นหุ้นส่วนในทุกมิตินะครับซึ่งพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีจะนำคณะคือผู้บริหารระดับสูงเดินทางเยือนมาเลเซียในเช้าวันนี้นะครับโดยจะเดินทางจากท่าอากาศยานทหารบน.6
ค่ะ
ด้วยเครื่องบินพิเศษของกองทัพอากาศและจะเดินทางถึงท่าอากาศยานนานาชาติกรุงกัวลาลัมเปอร์ในเวลา 10 นาฬิกาตามเวลาท้องถิ่นซึ่งมาเลเซียนี้จะเร็วกว่าเรา 1 ชั่วโมงนะครับนายกรัฐมนตรีมีกำหนดจะร่วมหารือกับกลุ่มเล็กนะครับกับดาโตซารีนาจิบราซักนายกรัฐมนตรีมาเลเซียก่อนที่จะหารือแบบเต็มคณะเพื่อแนะนำตัวพร้อมกับติดตามความก้าวหน้าและกระชับความเป็นหุ้นส่วนในการพัฒนากับมาเลเซียในทุกมิติโดยเฉพาะการพัฒนาความเชื่อมโยงการพัฒนาพื้นที่ชายแดนรวมทั้งความร่วมมือทางเศรษฐกิจในกรอบทวิภาคีและภูมิภาคจากนั้นในช่วงบ่ายครับนายกรัฐมนตรีมาเลเซียจะเป็นเจ้าภาพเลี้ยงอาหารกลางวันแก่นายกรัฐมนตรีและคณะด้วยสำหรับคณะผู้บริหารระดับสูงที่จะร่วมเดินทางไปด้วยก็เช่นพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมพลเอกธนศักดิ์ปฏิมาประกรณ์รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศพลเอกอุดมเดชศรีตบุตรรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงกลาโหมและผู้บัญชาการทหารบกนายอนุสิทธิ์คุณากรเลขาธิการสภาความมั่นคงแห่งชาติพลโทประการชลยุทธแม่ทัพภาค 4 ทั้งนี้ก็จะเป็นการเยือนมาเลเซียซึ่งถือว่าเป็นการเยือนประเทศอาเซียนลำดับที่ 5 ของท่านนายกรัฐมนตรีครับหลังจากที่ก่อนหน้านี้ท่านเดินทางเยือนพม่ากัมพูชาลาวและเวียดนามมาก่อน